ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ฉีดสไตล์ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ เอาละยังไงทางด้านของฝั่งศุภณัฎฐ์ เหมือนตากองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยได้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับทัพช้างศึกเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน AFF Championship โดยที่การฝึกซ้อมในวันที่ 2 ของการเก็บตัวของทีมชาติไทยเขาได้เริ่มต้นด้วยการเข้ายิมเพื่อเสริมแกร่งให้กับร่างกายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมตัวเพื่อจะนำความพร้อมทั้งในด้านของร่างกายและก็จิตใจในการแข่งขันที่ใกล้เข้ามาในครั้งนี้โดยการเข้ายิมในครั้งนี้ถือเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อและก็ฟื้นฟูความพร้อมของร่างกายของศุภณัฎฐ์ เหมือนตาหลังจากที่การฝึกซ้อมในสนามที่มีการเน้นการพัฒนาทักษะด้านเทคนิคและก็กลยุทธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เขาเองนั้นเป็นหนึ่งในกองหน้าที่คาดหวังจากทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยในการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง ซึ่งทางด้านของฝั่งศุภณัฎฐ์ เหมือนตาเองนั้นก็มีความสำคัญนะฮะต่อทีมชาติไทยในช่วงที่ผ่านมาโดยทักษะความเร็วการเคลื่อนที่ในแนวรุกที่เฉียบคมทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในแนวรุกของทีมชาติไทยนอกจากนี้เขายังคงเป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นและก็ทุ่มเทในการฝึกซ้อมเพื่อจะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องโดยการฝึกซ้อมที่เข้มข้นนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับศุภณัฎฐ์ เหมือนตาและก็ทีมชาติไทยในการลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนโดยคาดหวังว่าเขาจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีและก็ช่วยเหลือทีมชาติไทยให้ประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ได้นั่นเองครับโดยโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป A ของทีมชาติไทยนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ติมอร์เลสเต้พบกับไทยวันที่ 8 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยไทยพบมาเลเซียวันที่ 14 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกาณ สนามราชมังคลากีฬาสถานสิงคโปร์พบกับไทยวันที่ 17 ธันวาคมเวลา 19:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยไทยพบกัมพูชาวันที่ 20 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี AIS Play และก็ YouTube BG Sport ในครั้งนี้ก็ฝากไว้ให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์บุรีรัมย์บุกเดือนยะโฮนดารุนทักซิม3แดงว่อนเลยนะโดยควันหลงหลังเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลบิ๊กแมตช์อาเซียนบนเวทีเอเชียที่งานนี้บุรีรัมย์พลาด3แต้มสุดสำคัญทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอยะโฮนดารุนตักซิมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกณสนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมทั้งที่ในช่วงนะฮะครึ่งแรกได้เปรียบผู้เล่นที่มีมากกว่าหลังยะโฮดารุนตักซิมโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมซึ่งความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นนะฮะซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของทางฝั่งบุรีรัมย์บุกไปเยือนกับทางด้านของยะโฮดารุนตักซิมแดงว่อนในครั้งนี้ คอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่าอาเซียนดาร์บี้แมตช์3ใบแดงเลยนะคอมเมนต์ต่อมาบุรีรัมย์ทีมไทยแข็งแกร่งกว่ายะโฮดารุนทักซิมชัดเจนคอมเมนต์ต่อมาไม่เป็นไรอย่างน้อยธีราทรก็ทำให้ยะโฮดารุนทักซิมฝันหวานได้ในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาฉันอยากจะรู้นะว่ายะโฮดารุนทักซิมอ้างว่าพวกเขาเก่งที่สุดในอาเซียนได้อย่างไรจากแบบนี้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาเองนั้นไม่ได้เก่งที่สุดในครั้งนี้หรอกนะคอมเมนต์ต่อมาฉันเชื่อว่ายะโฮดารุนทักซิมประเมินนะฮะบุรีรัมย์ต่ำไปถ้าผู้เล่นยะโฮยังคงฟอร์มดีเช่นเล่นกับอุซานต่อหน้าแฟนบอลเจ้าบ้านผลการแข่งขันจะอยู่ในกำมือของเราแต่ว่าฝั่งบุรีรัมย์เองนั้นก็เรียกว่าเล่นฟุตบอลได้ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจในช่วงส่วนใหญ่ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาอาเซียนดาร์บี้แมตช์แพ้ของจริงเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าทางด้านของบุรีรัมย์จะชนะในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาบุรีรัมย์เองเป็นทีมที่ดีกว่าในวันนี้ยะโฮดารุนทักซิมโชคไม่ดีกับการตัดสินของผู้ตัดสินนี่ไม่ใช่มาเลเซียซูเปอร์ลีกหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมามันเป็นเกมที่ยากเกินไป คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วยไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมาเอลกาลาซิโกมาเลเซียพบกับทางด้านของฝั่งไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา ยะโฮดารุนทักซิมดีที่สุดในอาเซียนฮ่าฮ่าบุรีรัมย์ยังดีที่สุดนะเหมือนจะเตะไทย เติมหลายคนอยู่แทนที่จะเป็นยะโฮมีแต่ 2A เท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาใบแดง3ใบไม่มีประตูซะอย่างนั้นคอมเมนต์ต่อมาสโมสรอินโดนีเซียได้เข้าร่วม ACL Elite ในครั้งนี้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาทั้งสองทีมจะเป็นจะต้องชนะในเกมต่อไปถ้าไม่อย่างนั้นต้องลงไปเล่นในศึก ACL 2 ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะนี่นะผมก็เป็นอันว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลที่ได้กล่าวมาในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงลุงเนวินชิดชอบได้โพสต์เคลื่อนไหวทันทีหลังบุรีรัมย์พลาด3แต้มสำคัญได้ยังไงโดยการนี้ควันหลงหลังเกมการแข่งขันทีมซูเปอร์บิ๊กแมตช์อาเซียนบนเวทีเอเชียโดยทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์นะฮะพลาด3แต้ม สุดสำคัญในครั้งนี้ทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอยะโฮดารุนทักซิมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกณสนามสุลต่านอิบราฮิมาสเตเดียม ทั้งนี้ในช่วงครึ่งแรกนะฮะได้เปรียบผู้เล่นที่มากกว่าหลังทางด้านของฝั่งยะโฮนดารุนทักซิมนะฮะโดนใบแดงตั้งแต่ช่วงต้นเกมล่าสุดนั้นเพจลุงเนวินชิดชอบนะผมได้โพสต์เคลื่อนไหวทันทีหลังทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์พลาด3แต้มสุดสำคัญบนถิ่นยะโฮนดารุนทักซิมซึ่งก็มีผลงานอย่างต่อเนื่องในการเข้ารอบที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยการที่โพสต์แคปชั่นระบุนะว่าสู้กันต่อไปต้องทำงานหนักอีก2นัดขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มาสู้ด้วยกันนะที่ผิดพลาดต้องกลับไปแก้ไขในครั้งนี้เดินหน้าต่อไปหาชัยชนะในช่วงนัดต่อไป บุรีรัมย์สู้ทุกลมหายใจนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าสู้นะฮะอย่าเพิ่งยอมแพ้กันเลยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโค้ชทางฝั่งบุรีรัมย์เปิดใจหมดเปลือกหลังพลาด3แต้มบนถิ่นยะโฮได้ยังไงเมื่องานนี้ออสมานบรอยังแฮปปี้ดีกับทัพปราสาทสายฟ้าและเป็นทีมแรกที่บุกมาเก็บแต้มจากเสือใต้ศึก ACL Elite โดยความเคลื่อนไหวของหลังเกมในศึกฟุตบอล AFC Champions League Elite 2024 นัดที่ 6 เมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของอาเซียนทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์บุกเสมอยะโฮโดนตักซิมไป 0-0 ส่งผลให้ทัพปราสาทสายฟ้าเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 1 แต้มขยับไปมีทั้งหมด 8 แต้มรั้งอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนซึ่งออสมาบรอวิเอราหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์เปิดเผยบอกว่าสวัสดีครับทุกคนการที่เรานั้นมาเสมอเกมเยือนได้ในฟุตบอลระดับนี้ก็ต้องพอใจแต่ในมุมมองเราเองนั้นมีผู้เล่นที่มากกว่ายะโฮนดรุนทักซิม 20-25 คน เราเองก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้แต่ผมมีความสุขมากเลยนะที่นักเตะของเราคุมเกมแดนกลางของเจ้าถิ่นได้เกมนี้ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นไปปกติยะโฮเนี่ยเล่นในบ้านจะไล่บอลหนักแต่เขาเหลือเพียงแค่10 คนต้องลงมาเล่นเกมรับวางแผนระวังแผนที่จะโจมตีด้านข้างของคู่แข่งแล้วก่อนจะเกิดใบแดงขึ้นเรามีโอกาสเข้าทำในหลายจังหวะในครั้งนี้ โดยกุนซือชาวบราซิลได้เปิดเผยต่อไปอีกนะว่าเรานั้นเป็นทีมแรกที่บุกมาเก็บแต้มกับทางด้านของยะโฮนดรุนตักซิมจริงๆเราวางแผนที่จะมาให้เอา3แต้มในครั้งนี้ให้จงได้การได้1แต้มก็ต้องดีใจเกมแบบนี้มันใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์มากซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นักอยากจะให้เป็นเกมที่คุมอารมณ์คุมเกมได้มากกว่านี้ส่วนเรื่องผู้ตัดสินผมไม่อยากจะพูดสักเท่าไหร่นักในการที่จะ แข่งขันระดับนี้เพราะในสนามผู้ตัดสินมีเวลาเพียงแค่ 1-2 วินาทีในการตัดสินใจและตอนนี้ก็มีเทคโนโลยี VR เข้ามาช่วยแล้วสิ่งที่ผมควบคุมได้คือเรื่องของการวางแผนการเล่นสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทัพปราสาทสายฟ้าจะลงมาทำศึกฟุตบอลรีโวไทยลีก 2024 ด้วยการเปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของราชมังกรราชบุรี FC วันที่ 8 ธันวาคม คิกออฟกันเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ทัตวันศรีพันธ์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ได้เปิดเผยก่อนเกมที่แบงคอกจะปะทะกับนำดินของเวียดนามโดยทัตวันศรีพันธ์กุนซือของทรูแบงคอกได้กล่าวก่อนที่จะนำลูกทีมเปิดรังรับการมาเยือนของนำดิน FC ทีมจากลีกเวียดนามในศึกฟุตบอล AFC Champions League 2024 รอบแบ่งกลุ่มสาย G นัดที่ 6 ในคืนวันพรุ่งนี้เวลา 1 ทุ่มตรงสถานการณ์ของกรุ๊ปนี้นะฮะนำดิน FC และก็ทรูแบงคอกการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่แข่งเพื่อจะชิงอันดับหนึ่งของกลุ่มเท่านั้นโดยนำดินแข่ง 5 นัดมีทั้งหมด 11 แต้มส่วน BU แข่งไป 5 นัดมี 10 แต้มรั้งอันดับที่ 1 นะฮะและก็ 2 ตามลำดับโดยเกมแรกที่พบกับ BU บุกเจ้านำดินไปถึง 5-0 โดยก่อนเกมโค้ชแบนเปิดเผยบอกว่าช่วงที่ผ่านมานั้นไม่ว่าในลีกหรือว่าฟุตบอลถ้วยเอเชียถือว่าเราทำได้ดีและก็เป็นที่น่าพอใจถึงแม้ว่าเราเองนั้นจะมีช่วงเวลาที่สะดุดบ้างเล็กน้อยและก็ได้ผลการแข่งขันที่ไม่ดีบ้างแต่ก็เป็นเรื่องของเกมฟุตบอลที่เกิดขึ้นกับเราได้กับทุกทีมเราเองนั้นก็พยายามที่จะเรียกความมั่นใจให้จงได้ด้วยการแข่งขันในนัดนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ